ทำการเกษตรก็ต้องมีเครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีตอนกิ่งครับ วันนี้สั่งเครื่องมือ ที่เป็นคีมสำหรับการตอนกิ่งเข้ามานะครับ เพื่อสะดวกรวดเร็วในการตอนกิ่ง มาดูกันเลยครับ นี่ โอ้โห มีของแถมด้วยนะ นี่เป็นตุ้มตอนครับ ตุ้มตอนที่ทำจาก ขุยมะพร้าวนะครับ นี่ คีมสำหรับตอนกิ่งนะ มีคู่มือวิธีใช้มาด้วยครับโหเดี๋ยวนี้สะดวกครับ การตอนกิ่งเพื่อขยายพันธุ์พืชเนี่ยก็จะได้ทำง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นครับ นี่มาแล้วครับ แพ็คมาอย่างดี มาตรฐานเลยครับ เป็นครีมที่ช่วยให้เราตอนกิ่งได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่ต้องใช้มีดไปควั่นกิ่งให้เสียเวลา ใช้ครีมตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ของดีเลยครับ สนใจกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าด้านล่างนะครับ ครีมนี้ใช้สำหรับการตอนกิ่งครับ สะดวกรวดเร็วเดี๋ยววันหลังนะครับ ผมจะไปถ่ายคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ ในตะกร้าด้านล่างครับ